รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับ ไลน์มาคุยกับเรา ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณผู้ฟังครับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองย้ายเวลาจากวันอาทิตย์มาเป็นทุกวันพฤหัสบดี สิบนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C Band จานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเก้าศูนย์ หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับเมื่อเช้า สิบนาฬิกาเป็นตอนที่สามที่ผมพูดคุยกับท่านอาจารย์วรพันธ์คล้ามไพบูลย์กูรู boutique hotel แห่งสยามประเทศนะครับถึงเคล็ดลับในการทำ boutique hotel ให้รวยจะทำให้รวยทำอย่างไรนะครับใครที่พลาดตอนเช้าสามารถที่จะย้อนกลับไปชมย้อนหลังทั้งตอนที่หนึ่งตอนที่สองและตอนที่สามได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนรายการทีวี Friday Special คุยสบายๆสไตล์สองลุมหนึ่งนะครับในวันศุกร์นี้ สามทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel เป็นฉบับเมดเล่นะครับเป็นฉบับรวมฮิตของปีที่สองนะครับไปพบกับไฮไลท์สำคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่สองที่ผ่านมาเป็นไฮไลท์ตอนที่หนึ่งนะครับคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมนะครับได้พูดคุยกับแขกรับเชิญหลากหลายท่านเลยไฮไลท์เด็ดๆติดตามให้ได้เลย สามทุ่มครึ่งวันศุกร์นี้รายการ Friday Special ทางช่อง Money Channel ติดตามกันให้ได้นะครับส่วนใครที่จะหาสถานที่ใกล้กรุงเทพมหานครเพื่อจะรับอากาศเย็นๆแบบนี้ไม่ต้องขับรถไปไกลนะครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทน่าสนใจไปเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นเป็นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีสวนน้ำแห่งเดียวในปากช่องเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเพราะที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับกลับมาอีกครั้งแล้วครับคุณผู้ฟังครับสำหรับแคมเปญ ซัสโก้ใจดีดีเติมห้าร้อยลุ้นห้าล้านนะครับกติกาง่ายๆครับที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้เพียงแค่เติมน้ำมันครบห้าร้อยบาทรับฟรีคูปองชิงโชคหนึ่งใบเขียนชื่อที่อยู่ลงบนคูปองชิงโชครางวัลต่างๆส่งลงในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับลุ้นรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน รถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino และบัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า สองพัน บาทรวมสองร้อยรางวัลมูลค่ากว่าห้าล้านบาทที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจตั้งแต่บัดนี้จนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เชิญได้เลยนะครับคุณฟังครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สามทับสิบหก อายุประมาณหกเดือนเสนอขายจนถึงวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะครับกองนี้ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศอายุประมาณหกเดือนประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด แล้วกดแปดหรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศเสนอขายจนถึงวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับจะให้ไปดูภาคธุรกิจกันบ้างไปดูภาคธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับกับธุรกิจที่ตอนนี้มาแรงมากก็คือประเภทฟู้ดทรัคนะครับขายอาหารบนรถบรรทุกขนาดเล็กขนาดย่อมๆนั่นเองนะครับไปดูครับไปดูกรณีศึกษาของทางตงฟงนะครับเราจะคุยกับทางกรรมการผู้จัดการของบริษัท ยูไนเต็ด มอเตอร์ จำกัดคุณพิทยาธนาดำรงศักดิ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณพิทยาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่เขาแซวกันว่าเป็นเจ้าพ่อรถยนต์ฟู้ดทรัคเนี่ยอันนี้จริงหรือว่าไม่จริงครับเนี่ยคุณพิทยา
<laughs> ก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับชื่อนั้นก็เป็นถือว่าเหมาะสมกับช่วงการตลาดของเราในปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันคอนเซปต์ของ food truck ให้มันเกิดขึ้นในตลาดประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม ครับแต่ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงตงฟงเนี่ยเราจะนึกถึงภาพรถบรรทุกขนาดเล็กขนาดย่อมๆหน่อยใช่ไหมครับแต่พอมาหลังๆดูเหมือนว่าภาพลักษณ์การที่รถของตงฟงกลับกลายเป็นฟู้ดทรัคประเภทต่างๆในหลากหลายรูปแบบเนี่ยมันดูเหมือนจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงมากกว่าใช่ไหมครับคุณพิทยา
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเป็น mini truck
อ่า
ซึ่งหลักๆจุดขายเราก็คือเป็นรถกระบะเอาไว้บรรทุกของนะครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็กถึงกลาง
ครับ
นะครับ ซึ่งรถเราก็จะบรรทุกได้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัมนะครับ
ครับ
ก็จะเล็กกว่าปิกอัพหน่อย แต่ว่าในส่วนของราคาเนี่ยกับเรื่องของพลังงานเนี่ยมันถูกกว่า
อืม
นะครับ ก็จะถูกเลือกใช้โดย เอส เอ็ม อี เอามาใช้ขนของ
ครับ
แต่ว่าพอช่วงปีสองปีเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยคือทาง food truck เนี่ยกลับเป็นคอนเซ็ปต์ที่เติบโตขึ้น
ครับ
นะครับผมเรียกเขาว่า food truck hero คือมันมีฮีโร่บางคนเนี่ย
อืม
ประมาณกลุ่มคนประมาณสัก สามามสิบถึงสี่สิบ คนเนี่ย
ครับ
ที่เอารถเราไปทำฟู้ดทรัคแล้วอาชีพของเขาเนี่ยเกิดแล้วก็มีรายได้ที่ดีนะครับก็เลยทำให้คอนเซ็ปต์ของฟู้ดทรัคเนี่ยเริ่มโด่งดังขึ้นนะครับเริ่มมีคนเลียนแบบฟู้ดทรัคฮีโร่พวกนี้นะครับในการที่จะเอารถเราไปดัดแปลงเป็นอาชีพในฝันของเขาไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ฮอทดอกขายพิซซ่าขายอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ อา ครับ อืม ครับ อา
นะครับแล้วมันก็ตามๆกันนะครับ
ครับ อยากให้คุณพิทยาช่วยขยายภาพตลาดของรถยนต์ ฟู้ดทรัคในบ้านเราในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาสักหน่อยได้ไหมครับว่ามันบูมขึ้นมาได้ยังไง และล่าสุดเนี่ยมันบูมขึ้นมามากขนาดไหนคุณพิทยาครับ
ต้องเรียนว่าปกติบริษัทเราจะขายรถมินิทรัคอยู่ที่ประมาณปีละประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คัน
อันนี้ยอดขายปกติ
นะครับ
สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คันต่อปี
ต่อปีครับใช่ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นฟู้ดทรัคแค่เพียงประมาณ
อ่า
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าแค่ปีละประมาณ
<chuckles>
สองร้อย ถึง สามถึง สี่ร้อย คันไปแถวนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเทรนด์มาเป็นฟู้ดทรัคเนี่ยเกินกว่าครึ่งนะครับ
อืม อื้อฮือ
ในบางกรณีเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โฮ
นะครับนั่นหมายความว่าเราขายฟู้ดทรัคกันเนี่ยปีหนึ่งร่วมๆพันคันเลยด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นเพราะว่าธุรกิจ community mall เนี่ย
ครับ
หรือว่าพวกตลาดเปิดท้ายขายของหรือว่าตลาดที่ผุดขึ้นใหม่ๆอย่างกรุงเทพพวกตลาดหัวมุมตลาดเลียบด่วนอะไรพวกนี้
อา ๆ ๆ ครับ
มันมันเริ่มมีมากขึ้นนะครับพอมันเริ่มมีมากขึ้นปุ๊บเนี่ย
อ๋ออ้อ ๆ ๆ ๆ
ฟู้ดทรัคก็เลยไปไปกระจุกอยู่ตามที่พวกนี้
คือมันมีตลาดใช่ไหม
ใช่คือเมื่อก่อนปัญหาของฟู้ดทรัคคือไม่รู้จะไปจอดที่ไหน
ใช่ๆ
นะครับไปจอดข้างถนนข้างฟุตบาทมันก็ไม่ได้ image
ครับ
นะครับพอมีตลาดพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เลยเลือก
อา
location พวกนี้เพื่อเข้าไป
อา
ขายของของเขาแล้วแล้วมันโดนกับคอนเซ็ปต์ของตลาดพอดีนะครับมันกลายเป็นว่ามันเป็นอะไร
เพราะ ครับ
look อะไรที่มันดูแปลกใหม่
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับอาหารต่างชาติเป็นเหมือนกับอะไรที่มันดู in trend ดู hip นะครับ
มัน มันดูเท่อะ
มันดูเท่กว่ากว่ารถเข็นหรือแผงลอยถูกไหมครับ
อ๋อ ครับ
มันมันก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นคอนเซ็ปต์ที่คนเนี่ยนิยมมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะ พอซื้อรถจากตงฟงไปแล้วเนี่ย เขาต้องมีการเอาไปดัดแปลงอีกเยอะไหม ถึงจะเอาไปทำมาหากินได้เนี่ย ต้องไปดัดแปลงอีกเยอะไหมครับ
ก่อนเนี่ยลูกค้าต้องซื้อรถก่อนนะครับพอซื้อรถแล้วลูกค้าก็ไปทำหลังคานะครับพอทำหลังคาเองแล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องไปทำสติกเกอร์
อา อา ครับ
นะครับพอทำสติกเกอร์ก็ต้องมาทำเคาน์เตอร์ตกแต่งภายในนะครับแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์นะครับแล้วถึงจะค่อยเป็นฟู้ดทรัค
อา ครับ
นะครับซึ่งมันมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ ห้าถึงหก ขั้นตอน
อืมๆ
นะครับต้องไปทำอีกเยอะมากกว่าจะได้มันเป็นฟู้ดทรัคหนึ่งคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำตอนนี้สิ่งที่บริษัทกำลังผลักดันตอนนี้ก็คือการที่เราจะทำให้คอนเซ็ปต์ของฟู้ดทรัคเนี่ยมันเป็น
ครับ
one shot เลยก็คือ
อืม
รถนะครับกับหลังคาเนี่ยบริษัททำให้นะครับเราออกมาเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวถังที่เป็นลักษณะฟู้ดทรัคเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะมีอาชีพที่จะ pairing ให้ด้วยนะครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าหลัง ๆ เนี่ย เป็น เป็นรถที่มีการดัดแปลงเพื่อจะเป็น ฟู้ดทรัคเนี่ย เป็นโมเดลมาตรฐานให้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเลือกซื้อหลังคาเอง
อาๆๆๆๆ
นะครับ ซึ่งซึ่งล่าสุดเนี่ยที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้าเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าเราไม่ได้ทำแค่รถกับหลังคาอย่างเดียวละนะครับเรามีการไปจับมือกับแฟรนไชส์ใหญ่ๆนะครับจะเป็นบะหมี่ก็ดีซาลาเปาก็ดีนะครับหรือว่าเครปก็ดีหรือว่าไก่ย่างก็ดีนะครับที่เราไปจับมือกับเขานะครับก็จะเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่เรารู้จักกันดี
อา ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยที่เรานำเสนอกับทางบริษัทแฟรนไชส์เนี่ยว่า
อืมๆ
คราวนี้คุณจะหาลูกค้ามาซื้อแฟรนไชส์ของคุณในรูปแบบของร้านค้าเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่เอาแฟรนไชส์มาอยู่บนรถนะครับ
เออเออๆๆๆ
พออยู่บนรถปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้สะดวกขึ้นนะครับแล้วไม่ต้องลงทุนด้วยไม่ต้องไปเช่าร้านไม่ต้องไปตกแต่งร้านใช่ไหมครับสามารถดาวน์รถนะครับแล้วก็ออกไปเป็นธุรกิจได้เลยก็คือรถบวกหลังคาบวกอาชีพทั้งหมดรวมกันเป็นเงินหนึ่งก้อน
ครับ อ๋อ
และเงินก้อนนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจของแฟรนไชส์เรียบร้อยเลยอยู่ในนั้นนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องแต่งแล้วสมมติลูกค้าเลือกแบรนด์นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ อ่า ครับ
รถหลังคาเคาน์เตอร์สติ๊กเกอร์อุปกรณ์ทุกอย่างจะถูกออกแบบไว้เสร็จหมดแล้ว
ครับ
ลูกค้าก็แค่วางเงินดาวน์อย่างเดียวแล้วจบเลย
อ๋อนะอ่าจ่ายเงินมาก้อนหนึ่งได้ทั้งรถได้ทั้งหลังคาที่ดัดแปลงเป็น ฟู้ดทรัค เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้อาชีพด้วยก็คือได้แฟรนไชส์ไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็น One Stop Service เลยใช่ไหมครับคุณพิทยา
เป็น one stop service ใช่ครับที่ที่โชว์รูมของตงฟงทั่วประเทศนี่นี่คือคอนเซ็ปต์ที่เรากำลังผลักดันอยู่ตอนนี้
โอ้โฮ คุณไม่ใช่แค่ขายรถแต่ว่าคุณให้อาชีพกับเขาด้วยใช่ไหมครับคุณพิทยา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้โฮนะฮะปีที่แล้วปีห้าแปดอะสรุปยอดได้ยังว่าตงฟงขายรถประเภทนี้เนี่ยไปทั้งหมดประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณพิทยาครับ
ปีที่แล้วเราปิดยอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคันนะครับซึ่งเป็นฟู้ดทรัคเกินครึ่งนะครับซึ่งผมว่าก็ไม่แปลกถ้าเราจะสรุปได้ว่าเราขายฟู้ดทรัคไปประมาณ
อา
หนึ่งพัน คันในปีที่แล้ว
อื้อฮือ
นะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งหลักๆอยู่ในกรุงเทพด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับต่างจังหวัดเนี่ยคอนเซ็ปต์พวกนี้เริ่มที่จะเกิด
อืม
เพราะว่าไอ้ร้านทำหลังคามันอยู่ในกรุงเทพเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยถ้าจะต้องไปทำหลังคาในกรุงเทพมันก็ง่าย
ครับ อา ครับ
แต่ถ้าลูกค้าอยู่อุดรหรืออยู่เชียงใหม่
อืม
ทำหลังคานี้เป็นเรื่องยากแล้วนั่นนั่นคือเหตุผลที่เราสร้างคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมาก็คือลูกค้าไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับ
เข้ามาที่โชว์รูมตงฟงเลือกซื้อฟู้ดทรัคได้เลย
อา
โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายไปหาร้านหลังคาไปนั่งตกแต่งเอง
อา
นะครับ
ครับแทบจะเบ็ดเสร็จจากโชว์รูมไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าปีที่แล้วยอดขายประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันและประมาณ หนึ่งพัน คันในนี้เป็น ฟู้ดทรัค นะครับคุณพิทยาครับนะตกลงรถ
ใช่ครับ
ฟู้ดทรัค เนี่ยเจ้ารถตงฟงเนี่ยนะฮะเรานำเข้ามาทั้งคันหรือเปล่าหรือว่าเรานำเข้ามายังไงสำหรับ ฟู้ดทรัค เนี่ยครับคุณพิทยาครับ
รถยนต์ตงฟงทุกคันเป็นการนำเข้ามาประกอบในประเทศนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราใช้ชิ้นส่วนของประเทศไทยเนี่ยประมาณ
เออๆๆๆ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเรียกว่าเป็นลูกครึ่งไทยครึ่งจีนก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าประกอบในเมืองไทยเพื่อทำให้คนไทยเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของคุณภาพนะครับ
เป็นรถประกอบในไทยชิ้นส่วนจากจีนและไทยอย่างละครึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่านี่คือที่มาของรถตงฟงแต่ทีนี้ตงฟงเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาใหญ่ขนาดไหนเขาใหญ่ไหมครับเนี่ย
ครับ ตงฟงเป็น maker อันดับสองของจีนนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับประมาณแปดสิบของโลกนะครับ
อื้อฮือ
จริงๆในเมืองจีนเนี่ยเขามี partner กับแบรนด์ญี่ปุ่นหลายแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์
ครับ
Honda นะครับหรือว่าแบรนด์นิสสัน
อืม
แบรนด์เปอร์โยแบรนด์ซิตองแบรนด์เกียร์นะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งเมืองจีนจะเป็นลักษณะนี้ครับ maker ก็จะเป็น partner ของแบรนด์สำคัญสำคัญ
ครับ
แล้วก็ประกอบรถให้กับเขานะครับ
อืมเอาละครับมาดูแผนในการจะรุกและขยายธุรกิจของตงฟงเอาในบ้านเราก่อนนะครับในปีนี้ปีห้าเก้าเนี่ยในส่วนกลางเนี่ยจะรุกยังไงในตามต่างจังหวัดต่างๆจะรุกออกไปในรูปแบบไหนบ้างครับคุณพิทยา
ครับ ก็อย่างแรกเลยครับคอนเซ็ปต์เมื่อกี้เนี่ยที่ผมพูดถึงเรื่องของการผูกกับแฟรนไชส์เนี่ยเราตกลงไว้ที่ประมาณยี่สิบแฟรนไชส์
ยี่สิบแฟรนไชส์แล้วอ่า
นะครับ นั่นหมายความว่าลูกค้ามาที่โชว์รูมตงฟงเนี่ยนอกเหนือจากจะเห็นรถกับหลังคาแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นผนังหนึ่งที่มียี่สิบโลโก้แปะอยู่นะครับพอลูกค้าเลือกซื้อรถที่ต้องการรุ่นที่ต้องการปุ๊บเนี่ย
ครับ
สามารถเลือกอาชีพได้เลยนะครับมีอยู่ยี่สิบแบรนด์ให้เลือก
อ่า ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดความสะดวกในการสั่งซื้อของลูกค้า
อืม
นะครับอันที่สองเลยก็คือว่าเราจะมีการตกแต่งโชว์รูมของตงฟงใหม่ทั้งหมด
ครับ
นะครับเราอาจจะ appeal กับกลุ่มลูกค้าที่วัยรุ่นมากขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะตงฟงก็จะขายธุรกิจขนาดเล็กใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อค้าแม่ขายแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะจับกลุ่มที่เราเรียกว่า Gen Y คือกลุ่มวัยรุ่น
Gen เพราะอะไรเพราะว่า Gen Y อยากจะเป็นเถ้าแก่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออยากจะมีอาชีพอิสระมากขึ้นใช่ไหม
นะครับ ถูกต้องครับแล้วก็ Gen Y เนี่ยจะมักจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะครับมีความเป็นตัวเอกลักษณ์เป็นความเป็นตัวการ์ตูนของตัวเองสูง
อืม ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอยากจะซื้อรถฟู้ดทรัคไปทำอาชีพต่างๆนะครับท่านที่เราดูเนี่ยส่วนใหญ่ฟู้ดทรัคที่สำเร็จเนี่ยก็จะเป็นพวก
อืม
Gen Y ทั้งนั้นเลยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะครับ
อ๋อเออ
ซึ่งพวกนี้เอกลักษณ์หนึ่งที่มีก็คือพวกนี้เนี่ยฐานะการเงินดีนะครับเพราะฉะนั้นเรียนนอกมานะครับหรือว่าจบมหาลัยจบสูงๆมานะครับก็ทำให้เขามีไอเดียทางธุรกิจเยอะนะครับทำให้เขา
ๆครับ อา ครับ อืมๆ
manage ธุรกิจให้ไปรอดได้
ครับ
คือเขาไม่ได้มองฟู้ดทรัคเป็นแค่ของเล่นแต่เขามองฟู้ดทรัคเป็น business เลย นะครับเขาก็จะมีหัวคิดเรื่อง
อืม
branding หัวคิดเรื่องการตลาดหัวคิดเรื่องของการควบคุมต้นทุนหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ฟู้ดทรัคมันไปรอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตกแต่งโชว์รูมให้ออกวัยรุ่นมากขึ้นนะครับอาจจะมี
อืม
จักรยานแขวนมีผนังอิฐมีรูปคนสกีบอร์ดอะไรอยู่พวกนี้
ครับ
นะครับเพื่อทำให้ลูกค้าที่เข้ามาที่โชว์รูมตงฟงเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยู่ใน environment ที่ทำให้เขาเนี่ยมีไอเดียสร้างสรรค์ได้ในการที่จะทำธุรกิจร่วมกับฟู้ดทรัคของตงฟงนะครับ
ครับ อา เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็จะคือ Gen Y แล้วก็ยังคงบรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ขนาดกลางขนาดย่อมกลุ่มเดิมๆเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับคุณพิทยา
ครับก็รถรถเปล่าเราก็ยังขายอยู่เพราะฉะนั้นโชว์รูมเราก็ยังต้อนรับทุกคนอยู่แล้วที่เข้ามา
อา อา
นะครับ
นะครับปัจจุบันโชว์รูมของตงฟงทั้งส่วนกลางและก็ภูมิภาครวมทั่วประเทศมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามสิบสามสาขานะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งก็กระจายอยู่ในทั้งหมดประมาณ
อืม
กว่า ยี่สิบห้า จังหวัดนะครับ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็มีแผนที่จะ renovate โชว์รูมทั้งหมดเพื่อรองรับคอนเซ็ปต์ใหม่นะครับก็จะทำให้ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของฟู้ดทรัคได้ง่ายๆนะครับ
ครับอย่างกรุงเทพมหานครนี่กี่สาขาอยู่แถวไหนบ้างครับเนี่ย
ในกรุงเทพเราจะมีอยู่เจ็ดแห่งหลักๆก็จะมีที่บางนานะครับที่งามวงวานนะครับมีที่ลาดปลาเค้านะฮะมีที่วัชรพล
อืม ครับ
นะครับมีที่บางบัวทอง
อ่า
นะครับแล้วก็มีที่ตากสินอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า รวมทั้งหมด สามสิบสาม สาขาภายใน ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อ่า ในส่วนภูมิภาคเนี่ยครบทุกภาคหรือยัง
ครบทุกภาคแล้วครับ
อ่า
ก็อาจจะจังหวัดใหญ่เป็นหลักนะครับจังหวัดเล็กๆอาจจะยังไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่พฤติกรรมก็คนมาซื้อรถก็เข้าจังหวัดใหญ่อยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าตงฟงก็มีศูนย์บริการกับ dealer เนี่ยครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย
อ่า
ณวันนี้
ครับคุณพิทยาครับ
นะครับ
อะไรคือตัว Key Success สำคัญในการจะทำธุรกิจประเภท ฟู้ดทรัค ในบ้านเราให้ประสบความสำเร็จ มันจะต้องขึ้นอยู่กับตัวแปรสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ คุณพิทยา
ก็หลักๆก็คือต้องต้องมีไอเดียทางธุรกิจที่ชัดเจนนะครับมีความคิดในเรื่องของ
อ่า
สี่ พี นะครับ Product Price Place Promotion นะครับว่าจะซื้อแบรนด์อะไรนะครับจะควบคุมต้นทุนยังไงจะไปขายที่ไหน
อืม อืม
นะครับแล้วก็หลักๆอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องมีเงินทุนที่เพียงพอนะครับเพื่อที่จะเลือกแฟรนไชส์ที่ตัวเองอยากทำได้นะครับ
อืม ครับ นะ อันนี้คือ Key Success หลักๆ ใช่ไหมครับ นะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยล่าสุดมีการไปดีลกับบรรดาแฟรนไชส์ต่างๆแล้ว แล้วบรรดาสถาบันการเงินล่ะนะครับ ตงฟงไปจับไม้จับมือไปดึงเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรแล้วบ้างหรือยังครับ คุณพิทยา
ก็ตอนนี้รถเราก็สามารถจะเช่าซื้อได้ที่ leasing กสิกรไทยกับธนชาตนะครับ
อ๋อ
ก็เป็น leasing หลักๆของเราอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ครับ นะ ก็มีพันธมิตรสำคัญอยู่แล้วนะครับนะ
ครับ
การที่อยากจะทำธุรกิจรถยนต์ฟู้ดทรัคนะครับ ในบ้านเรานะครับ ต้องใช้เงินทุนเยอะไหม แล้วถ้ามาที่ตงฟงเนี่ยนะครับ จะต้องเตรียมตัวยังไง ต้องมีอะไรเข้ามาบ้างครับ คุณพิทยาปิดท้ายหน่อย
ก็ไม่ต้องมีไอเดียเลยครับเอ่อก็คือมาถึงที่โชว์รูมเนี่ยเอ่อหลักรถเราก็จะมีใช้เงินดาวออกรถอยู่ที่ประมาณร่วมๆแสนนะครับ
ครับ
หนึ่งประมาณหนึ่งแสนบาทไม่เกินนี้นะครับก็สามารถที่จะออกรถได้ส่วนแฟรนไชส์ก็มีหลายราคานะครับซึ่งก็บางแฟรนไชส์อาจจะแพงหน่อยหลักแสนสองแสนนะครับบางแฟรนไชส์ก็อาจจะหลักหมื่น
ครับ อืม
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเรามีบริการเช่าซื้อรถยนต์นะครับอย่างที่บอกคือกสิกรไทยกับธนชาติเนี่ยเขาจะเช่าซื้อรถให้นะครับส่วนเรื่องของอาชีพที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยเราก็มีการติดต่อบริษัทพวก
ครับ อืม
Nano Finance ที่จะเข้ามาปล่อยให้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างเช่นวันนี้จะซื้อแฟรนไชส์ราคา สองแสน นะครับก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดมีบริษัท
อ่า
Nano Finance จ่ายให้
ครับ
นะครับแล้วทางลูกค้าก็ไปผ่อนจ่ายกับทาง Nano Finance ตามเงื่อนไขของทางสถาบันนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เนี่ย
ก็เท่ากับว่าเดินเข้ามามีเงินแค่ หนึ่งแสน บาทนะครับรับรองว่าได้แฟรนไชส์ในฝันไปทันที
ครับ อ่า นะครับเอ๊ะ
นะครับ
ถามเผื่อไว้นะฮะ อย่างฟู้ดทรัคของตงฟงเนี่ยนะครับ ซื้อสดๆเนี่ย คันเท่าไหร่ครับ คุณพิทยา
เอ่อราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
อ๋อ ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า ถ้าซื้อสดๆนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินสดเนี่ย
ครับ
ก็มีเงินดาวน์อย่างน้อยแสนหนึ่ง ก็สามารถจะได้ทั้งรถนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ มีแฟรนไชส์เนี่ยเป็นตัวเลือกได้อีกด้วยใช่ไหมครับคุณพิทยา
ครับใช่ครับ
นะนะครับนาทีสุดท้ายจะฝากอะไรไปยังคนจบใหม่จะฝากอะไรไปยังคนที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของกิจการอยากจะมีธุรกิจอิสระเป็นของตัวเองเชิญครับคุณพิทยาครับ
ครับก็อยากจะฝากธุรกิจไอเดียของแฟรนไชส์นะครับของฟู้ดทรัคเนี่ยให้กับวัยรุ่นทุกคนนะครับหรือว่า Gen Y ทุกคนเนี่ยหรือแม้แต่ประชาชนทุกคนทั่วไปที่อยากจะลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเลือกดู รถยนต์ฟู้ดทรัคที่ท่านชอบได้ในโชว์รูมของตงฟงนะครับซึ่งนอกจากที่จะเป็นแค่รถอย่างเดียวเนี่ยเราก็นำเสนอธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆที่แพ็คคู่กับรถด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปตกแต่งรถเองนะครับก็สามารถเลือกรถจ่ายเงินค่าแฟรนไชส์แล้วก็เริ่มธุรกิจของคุณได้เลยด้วยเงินแค่ไม่ถึง
อืม อืม
หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอเทรนด์นี้ต่อประชาชนทุกคนให้เข้ามาเลือกดูได้ที่โชว์รูมของตงฟง
ครับ
นะครับ
อีกหนึ่งในทางเลือกไปสู่เป้าหมายความฝันที่จะสามารถทำความฝันให้เป็นความจริงได้สำหรับคนที่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจและมีกิจการเป็นของตัวเองนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณพิทยาครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพิทยาธนาดำรงศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท ยูไนเต็ด มอเตอร์ จำกัดนะครับแบรนด์ตงฟงนั่นเองมาคุยให้เราเห็นภาพเลยว่ามีโอกาสที่ เอส เอ็ม อี ประเภทอาหารบนรถบรรทุกขนาดย่อมน่าจะเติบโตไปได้อย่างน่าสนใจทีเดียวน่าติดตามนะครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงเจอกันที่นี่บ่ายสามโมงพรุ่งนี้ผมกลับมาใหม่เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน